สวัสดีครับวันนี้ผมมาอยู่ เขาพนมนะครับ จังหวัดกระบี่นะครับวันนี้ผมมาเยี่ยมชมรถที่ผมเพิ่งส่งมอบไปเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เองนะครับ ได้ข่าวว่าพรุ่งนี้ปาล์มลงอีก50 ตังค์นะครับวันนี้เลยมีทีมงานมีเกษตรกร ตัดปาล์มมาเยอะนะครับ ผม ถ่ายคลิป มาแนะนำ รุ่นปาล์ม นะครับแล้วก็รุ่นรถ LW220K นะครับตัวนี้ ตักได้2คิวนะครับก็ประมาณ 600-700 กิโลต่อ1ครั้งนะครับแล้วก็ยกสูงจากพื้นดินนะครับพื้นปูนได้ประมาณ 4.5 เมตรนะครับสามารถตักดิบได้เลยโดยที่ไม่ต้องมีแรมก็ได้นะครับตัวนี้นะครับแต่อาจมีแรมหน่อยก็โอเคนะครับในตรงนี้ ที่นี่จะมีแรมผลต่างนิดนึงนะครับก็ไม่มีปัญหา หรือสะดวกจะจอดบนพื้นเลยก็ได้นะครับ ก็ที่นี่เห็นว่า ตักไปหนึ่งพ่วงแล้ววันนี้นะครับผมมาไม่ทัน อย่าลืมนะครับหากทีมงานท่านใดสนใจนะครับ รถตัก XCMG นะครับที่จำหน่ายโดย OCR Thailand นะครับโดยมีผมนะครับเจน XCMG OCR Thailand นะครับเป็นผู้จำหน่ายนะครับก็เจอมาที่ผมเบอร์ 0864914246 นะครับอย่าลืมนะครับ ผมมีช่องทางการติดต่ออยู่มีทั้งเฟซ นะครับทั้ง LINE นะครับ Instagram แล้วก็มีล่าสุดผมอัพ ลง YouTube ด้วยนะครับก็ ฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามนะครับกดรับชมได้นะครับก็วันนี้ผมมาชมที่หน้างานนะครับก็เดี๋ยวปล่อยไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวหากมีเวลาเดี๋ยวผมจะ ถ่ายตอน รถทำงานให้นะครับคิดว่าน่าจะเย็นๆนี้น่าจะมีนะครับ อย่าลืมนะครับหากท่านยังไม่มั่นใจในรถ XCMG ของเรานะครับ เข้าเยี่ยมชมลูกค้าได้นะครับในพื้นที่นะครับตรงนี้พื้นที่อยู่ อำเภอพนมนะครับจังหวัดกระบี่นะครับเข้ามาชมได้นะครับหรือโทรมาที่ผมที่เบอร์ 4914246 นะครับผมจะไปรับมาเยี่ยมหรือทดลองขับได้สบายนะครับเพราะรถเราส่วนใหญ่เราจะจอดอยู่ที่บางละมุงชลบุรีนะครับ เราไม่มีที่จอดในพื้นที่ภาคใต้นะครับโดยส่วนใหญ่ลูกค้าจะใช้การบอกต่อหรือมาดูหน้างานกับลูกค้าเองนะครับดูการใช้งานหน้างานกันเลยนะครับแล้วก็ เรา เรื่องเอกสารยังไงก็ไม่เยอะและไม่ยากนะครับเอกสารก็คือขอ statement นะครับ ย้อนหลัง6เดือนหรือถ้าขอผ่าน banking ก็ขอสัก1ปีก็ได้ครับ ส่งมาที่ผมผ่านไลน์นะครับ แล้วผมจะส่งให้เจ้าหน้าที่สำนักงานใหญ่แล้วเช็คว่าผ่านหรือไม่ผ่านนะครับไม่เกิน3วันเราก็ส่งมอบรถได้แล้วนะครับโดยเฉพาะคันนี้นะครับ3วันเราส่งมอบรถได้เลยนะครับก็คือ น้องก๊อฟ ส่งเอกสารมานะครับผ่านไลน์ แล้ว ผมก็ส่งไปให้ทางสำนักงานใหญ่นะครับสำนักงานใหญ่ดู statement แล้วผ่านนะครับอนุมัติวันอาทิตย์เลยนะครับแล้วก็พอ เตรียมรถเพราะเราต้องเพิ่มบุ้งกีนิดหนึ่งสำหรับการตกตักปางนะครับก็ถือว่า วันนั้นที่จริงวันพุธนะครับก็ใช้เวลา4วันนะครับมาส่งวันพฤหัสก็เสร็จเลยนะครับก็ลองดูนะครับทีมงานท่านใดสนใจก็ อย่าลืมนะครับติดต่อผมมาได้เลยนะครับเจน XCMG OCR Thailand นะครับก็ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็หรือจะโทรมาที่เบอร์ 086-4914246 ก็ได้นะครับ ผมจะ ให้ ดูการทำงานของรถไปเรื่อยๆนะครับ กะว่าใช้ระยะเวลาประมาณ5นาทีนะครับก็ ลองดูได้เลยครับ วิธีการใช้นะครับ รถรุ่นนี้เรารับประกัน1ปีหรือ 2,000 ชั่วโมงนะครับแล้วเข้าตรวจเช็คทุก250 ชั่วโมงนะครับไม่ว่าช่วงรับประกันหรือไม่รับประกันเราก็เข้าตรวจเช็คให้ทุก210 ชั่วโมงนะครับก็อยู่ที่ว่าลูกค้าจะมีช่างซ่อมเองหรือเปล่าถ้าไม่มีช่างซ่อมเองก็สามารถเรียกช่างเรามาได้ตลอด24 ชั่วโมงนะครับก็มีปัญหาใดๆก็ติดต่อมาที่ผมได้เจน XCMG OCR Thailand นะครับ โทร 086-4914246 นะครับ ฝากอีกหนึ่งครั้งนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ